วันนี้พาชมตัวท็อปของ MU X นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 ชื่อรุ่น RS 2.2 นะครับ ราคารถอยู่ที่ 1,624,000 บาทนะครับ จะเป็นสีเทาไอเกอร์ครับ เดี๋ยวผมจะพาชมทั้งภายนอกทั้งภายในแบบละเอียดเลยครับ มาดูที่เครื่องยนต์กันก่อนนะครับ รหัสเครื่องตัวนี้ชื่อรหัส RZ4FTC ครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียงครับ พร้อมกับตัวเทอร์โบแปรผันครับ ความจุกระบอกสูบของรุ่นนี้นะครับ ลงเล่มอยู่ที่ 2,164 ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรต่อนาที รุ่นนี้มีระบบ Idling Stop Start ด้วยนะครับ เวลาชะลอรถจนหยุดนะครับ รถจะดับเครื่องเอง แล้วก็เวลาแตะเบรกแตะคันเร่งรถจะสตาร์ทเองนะครับ เครื่องยนต์รองรับน้ำมันดีเซล B20 ขึ้นไปครับ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 80 ลิตรครับ ต่อไปก็มาดูช่วงด้านหน้ากันครับ นี่มาเริ่มต้นที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็น LED projector นะครับ มีปรับระดับสูงต่ำออโต้ด้วย แล้วก็มีระบบ Follow Me Home ด้วยครับ ระบบนี้เวลาดับเครื่องนะครับ ไฟหน้าจะติดอยู่พักหนึ่งเพื่อให้เราเดินกลับไปสู่ที่พักอาศัยอย่างปลอดภัยก่อนแล้วมันก็จะดับเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับ เวลามืดครึ้มไฟหน้าก็จะติดขึ้นมาเองครับ เดิมๆโรงงานของรุ่นนี้นะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็น LED นะครับ ต่อมาที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัว RS นะครับ จะเป็นสี Gloss Black นะครับ มีโลโก้ RS ที่กระจังหน้าด้วยนะครับ บ่งบอกความเป็น RS นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้กะระยะนะครับ กันชนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นสี Gloss Black นะครับ สไตล์ของ RS เลย ต่อมาจะเป็นล้อครับ ล้อตัว RS เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ ก้าน Y ขอบ 20 เลย ยางล้ออยู่ที่เบอร์ 265 50 20 นะครับ แล้วก็จะมีซุ้มล้อเนี่ยคิ้วล้อสีดำนะครับ เอกลักษณ์ของตัว RS จะเป็นดำเงานะครับ ส่วนระบบเบรกนะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับ ไล่ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะมีโลโก้ RS ตรงนี้ด้วยนะครับ เอกลักษณ์ของตัว RS ต่อมาขึ้นมาตรงกระจกมองข้างครับ ก็จะมีคิ้วสีดำสี Gloss Black อีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านล่างของกระจกมองข้างเนี่ยจะมีกล้องด้วยนะครับ กล้องตัวนี้อยู่ในเซ็ต 360 องศา มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย ไล่ขึ้นมาที่หลังคาครับ หลังคาเนี่ยก็สีดำ Gloss Black เหมือนกัน แล้วก็จะมีแหลกหลังคาตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สีดำ Gloss Black เหมือนกัน เอกลักษณ์หลักๆของตัว RS เลยนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ คิ้วกระจกเนี่ยก็จะเป็นสีดำ gloss black เหมือนกัน แล้วก็ด้านล่างเลยล่างสุด อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสีดำ gloss black นะครับ ก็จะเป็นบันไดข้างเนี่ย ปกติรุ่นอื่นจะไม่ใช่สีดำ gloss black อย่างนี้นะ มีเฉพาะ RS เท่านั้นนะครับ บันไดข้างสีเนี้ย อีกส่วนหนึ่งที่เป็นชุดแต่งของ RS นะครับ จะมีสเกิร์ตข้างชิ้นนี้ด้วยนะครับ สีเดียวกับตัวรถเนี่ยแหละ จะมีด้านข้างแล้วก็ ด้านหลังด้วยนี่ มาดูตรงนี้ มันจะไล่ยาวมาเลยนี่นะครับ สเกิร์ตจะมีด้านหลังนี้ด้วยนะครับ ไล่มาดูที่กันชนท้ายกันต่อเลย กันชนท้ายก็จะมีคิ้วด้านล่าง สีดำ gloss black เหมือนกัน ครอบไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะดำ gloss black เหมือนกัน นี่มีโลโก้ RS ด้วยนะครับ ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้ด้วย เวลาถอยหลังนะครับ ก็จะมีเสียงดังเตือนด้วยนะ เวลาใกล้กับสิ่งที่กำลังจะชนนะครับ ฝาท้าย ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คไฟฟ้าครับ ตัวเนี้ย สั่งเปิดได้ทั้งรีโมทแล้วก็ เปิดในห้องโดยสาร แล้วก็เปิดที่ฝาท้ายได้ จะมีปุ่มเปิดได้หลายจุดเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะ ก็คือจะมี Step Sensor นะครับ ส่วนขั้นตอนการ ใช้ Step Sensor นะครับ เริ่มต้นจาก ล็อกรถก่อนหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็จำลองสถานการณ์ว่าเราเดินเข้ามาหารถนะครับ พอได้ยินเสียงติ๊ดนิดนึงแล้วถอยออกนะครับ โอเค แบบนี้ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาเองนะครับ ส่วนเวลาจะปิดก็ใช้งานแบบ Step Sensor ได้เหมือนกันนะครับ เดินเข้านะครับ รอเสียงสัญญาณนะครับ แล้วก็ถอยออก โอเคได้แล้ว โอเค ก็จะเป็นการทำงานทั้งเปิดและปิดนะครับของระบบ Step Sensor ครับด้านท้ายนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์ด้วย มีไฟเบรกนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้เป็นด้านนอกนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมพารีวิวด้านในครับ ภายในเดี๋ยวเริ่มที่แผงประตูก่อนนะครับ แผงประตูตัวนี้ก็จะหุ้มหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีเขียวนะครับ เอกลักษณ์ของตัว RS เลยนะครับ แผงกระจกนะครับ ควบคุมก็จะเป็นสีดำ gloss black เต็บของ RS เลย คิ้วของแผงประตูนะครับ ก็จะเป็นดำ gloss black นะครับ ตัดด้วยสีโครเมียมด้านบนนะครับ มือจับประตูเนี่ยสีโครเมียม แล้วก็ด้านในของตัวแผงประตูเนี่ย จะมีไฟสีแดงขึ้นด้วยนะ เวลาเราเปิดประตู ตัวเบาะนะครับจะเป็นวัสดุหนังนะครับ เป็นแบบ Coolmax นะครับนี่มีรูระบายความร้อนเนี่ยที่เขาเรียก Coolmax นะครับ หนังเบาะในสีดำนะครับ เดินด้ายสีเขียวเนี่ย แล้วก็มีโลโก้ RS ด้วยนะครับ เอกลักษณ์ของตัว RS เลย ส่วนเบาะเนี่ยเป็นไฟฟ้าครับ ปรับ8ทิศทาง8ทิศทางยังไง เดี๋ยวผมพาดูครับนี่เดินหน้าครับ1 2นะครับ แล้วก็สูงต่ำนะครับ3 4นะครับ มีหน้าขาตรงนี้ด้วย ปรับหน้าขาได้นี่5 6ทิศทาง แล้วก็ทิศทางที่7ก็คือพนักครับ พนักปรับ7ปรับ8นะครับ มาดูปุ่มที่แผงคอนโซลด้านขวาครับว่ามีอะไรบ้าง นี่มีปุ่มพัดลมหลังครับ เปิดปิดได้ ปุ่มนี้ปุ่มตัวล้างท่อนะครับยูโร5ครับ เวลาสัญลักษณ์ที่ขึ้นที่หน้าปัดก็มากดล้างท่อได้ อันนี้ปุ่มเปิดปิดฝาท้ายจากด้านในรถครับ ต่อมาจะเป็นปุ่มเปิดปิด step sensor ด้านหลัง ถ้าใครรำคาญตัว step sensor นะครับ ไม่อยากให้ใครเดินผ่านท้ายรถแล้วเปิดเองปิดเองเนี่ย กดปุ่มนี้ปิดได้ ต่อมามาดูที่พวงมาลัยเลย พวงมาลัยรุ่นนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังครับ ขาดไม่ได้ก็จะเป็นเดินสีดำเนี่ยสี gloss black นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัว cruise control นะครับ แล้วก็ตัวเรดาร์ด้านบนด้วยนะครับ ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะครับ จะเป็นควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ตัวเปิดปิดกล้อง 360 องศาด้วยนะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะมี paddle shift ด้วยนะครับ ลดเกียร์แล้วก็เพิ่มเกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นลดเกียร์ ด้านขวาจะเป็นเพิ่มเกียร์ครับ เพื่อเพิ่มความสนุกในการขับขี่ครับ หน้าจอเครื่องเสียงรถนะครับ จะเป็นขนาด 9 นิ้วนะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็แสดงผลของกล้อง 360 องศา จะโชว์ที่หน้าจอ DVD ทั้งหมดเลยนะครับ เปิดปิดหน้าจอได้ แล้วก็มีองศารถด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีองศารถ จะมีโหมด ADAS ให้ด้วยนะครับ เปิดปิด ADAS ได้นี่นะครับ เปิดปิดได้หมดเลยนะครับ เตือนออกนอกเลนนะครับเตือนมุมอับนะครับ เซ็นเซอร์ท้ายเบรกฉุกเฉินนะครับ แล้วก็เตือนรถมาจากทางด้านหลังนะครับ เปิดปิดได้จากเครื่องเสียงทั้งหมดเลย สะดวกกว่าเดิมเยอะครับ สมัยก่อนเนี่ยรุ่นเดิมๆเนี่ยต้องไปปิดที่หน้าจอ MID นะครับ จะต้องเข้าไปลึกกว่าจะปิดได้ ตัวนี้ง่ายง่ายกว่าเดิมเยอะครับ ด้านล่างเครื่องเสียงนะครับ จะเป็นชุดแผงควบคุมแอร์นะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่า แผงควบคุมดิจิตอลนะครับ แยกอุณหภูมิได้ซ้ายขวานะครับ เลือกอุณหภูมิซ้ายอุณหภูมิหนึ่งด้านขวาอุณหภูมิหนึ่งได้นะครับ แล้วก็มีโหมด auto ให้เลือกด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เร่งความเย็นให้เร็วที่สุดก็กดโหมด auto ได้เลยนะครับ ไล่ลงมาที่ตัวเกียร์นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะครับ เปลี่ยนเกียร์นุ่มลื่นกว่าเดิมนะครับ ด้านขวาของเกียร์ก็จะมีตัว เปิดปิดตัวกันลื่นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับสำหรับคนที่เล่นเกียร์ไม่ค่อยเป็นนะครับ กดปุ่มนี้ได้เลยจะมีแรงหน่วงของเครื่องมาช่วยเบรกนะครับ ด้านซ้ายของเกียร์จะมีตัวเปิดปิดสัญญาณการขโมยนะครับ แล้วก็เปิดปิดตัว idling start stop นะครับ ถ้าไม่อยากให้เครื่องดับเองก็เอามากดปิดที่ตัวนี้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว เอาไว้ใส่เกียร์ว่างนะครับ เวลาอยากใส่เกียร์ว่างก็เอากุญแจเสียบไปที่รูนี้นะครับ แล้วดึงเกียร์ลงมาที่ N ได้เลยนะครับ ตัวเบรกมือจะเป็นไฟฟ้า ล็อกเบรกดึงขึ้นนะครับ กดปลดล็อกก็กดลงได้เลยนะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวออโต้เบรกมือให้ด้วยนะครับ ใครอยากสะดวกไม่อยาก ปลดอยากล็อกบ่อยๆ ก็กดออโต้ได้เลยนะครับ มาดูแถวหลังกันต่อครับ ผมเนี่ยสูง 180 นั่งให้ดูว่าเหลือพื้นที่ขนาดไหนนี่ ก็ยังเหลือเยอะนะ ผมสูง 180 ถือว่ากว้างสบายครับ ด้านบนก็จะมีแอร์เพดาน ตัวนี้เป็นแอร์เพดานนะครับ แผงด้านบนเนี่ยเป็นสีดำนะครับ เข้ากับ รุ่น RS นะครับ ด้านล่างนี้จะมีตัว Type C เสียบชาร์จ Type C ให้ ส่วนเบาะนะครับ แถวหลังเนี่ยจะปรับ60-40 นะครับ พับ 60-40 ได้ นี่ฝั่งนี้พับแยกได้นะครับ ไม่ต้องพับทีทั้งแถว แล้วก็พนักก็เอนได้ระดับหนึ่ง หมอนดึงได้ นี่มีที่จับขึ้นลงด้วย สะดวกครับ เวลาจะขึ้นจะลงรถเนี่ยก็โหนตัวนี้ ขึ้นลงสบาย ส่วนแถวหลังนะ นี่เวลาจะขึ้นข้างหลังนะครับ ก็พับตัวนี้ลง แล้วก็เหยียบขึ้นตัวนี้ นั่งหลัง นี่มาดูผมนั่ง สูง 180นะเนี่ย ยังเหลือหน่อยๆ ไม่ถึงก็ชนนะ ด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วตรงนี้ด้วย แล้วก็แอร์เพดานเนี่ยก็ยาวมาถึงแถวหลังเลย อีกอย่างนะครับสำหรับฟังก์ชันของรุ่นตัว RS นะครับ คือมีสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ เป็นจุดอำนวยความสะดวกมากเลยนะครับ ของตัวท็อป เวลาใช้งานก็กดล็อกรถ1ครั้ง แล้วก็กดสัญญาณสตาร์ทนะครับ จนกว่ารถจะติดครับ นี่ติดแล้วครับ เวลาปลดล็อกนะครับ รถจะดับก่อนนะครับ เพื่อป้องกันขโมยก้าวขึ้นไปบนรถนะครับ จะได้ไม่อันตรายครับ สำหรับคนที่สนใจ MU X RS นะครับ รุ่นนี้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.39% มีญาติพี่น้องใช้อีซูซุนะครับ ลดเพิ่ม 10,000 นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยครบทั้งคันนะครับจดทะเบียนก็ฟรีนะครับ มีส่วนลดพิเศษจากโชว์รูมให้อีกนะครับ ใครสนใจ MU X RS เครื่อง 2.2 นะครับทักหาผมได้เลยครับ